เมเตระสา
สังฆสบูชาโต ธัมม
ตังเกรเม ทิสตาปาราติง เม ตังปเสกเวเต
สงขลา ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชนตำบลน้ำน้อย ทุกท่าน กระผมนายโชคกิจฉาโณ นายกเทศมนตรีตำบลน้ำน้อย ในนามของประชาชนตำบลน้ำน้อย ขอขอบคุณ ท่านสมยศพลายด้วง สมาชิกผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดใช้สะพานถนนไทยรัฐพัฒนา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำน้อย และปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้
ที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นเกียรติเปิดประธาน สะพานไทยรัฐพัฒนาหมู่ที่หนึ่งตำบลน้อยในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึก เป็นความภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นการพัฒนาของสะพานไทยรัฐพัฒนา ถนนนี้ เรียกว่าเหมือนเส้นทางสายหลักของพี่น้องประชาชนในตำบลน้ำน้อย จากกาญจนดิษฐ์ไปจนถึงโรงพยาบาลราเมศหรือ ในชุมชน ต่างๆแต่ละหมู่บ้าน จากการกล่าวของรายงานของนายกเทศบาลตำบลน้ำน้อยได้กล่าวถึงภูมิหลังและความเป็นมาของสะพานถนนไทยรัฐพัฒนา ทำให้ทราบว่าสะพานและถนนสายนี้ มีความ สำคัญกับพี่น้องตำบลน้ำน้อยตั้งแต่สมัยโบราณ ตราบจนมาถึงทุกวันนี้ประชาชนรุ่นหลังและการเดินทาง ของกับผม หรือพี่น้องในตำบลน้ำน้อยตอนที่ผมมา
ทุกท่านนะคะ ชุดเปเปอร์นะคะเพื่อเป็นสัญญาณพิธีเปิดสะพานน้ำน้อยแห่งนี้นะคะอย่างเป็นทางการนะคะ และขณะนี้นะคะ พระคุณเจ้าก็ได้
สังฆมาอาสา
เจริญชัยมงคลคาถา
ส มา สตาตาโย ติตาตุกโย โย โต เอเตปะเตปันโน